Check two check two check two พี่ออส พี่ออสเล่นเลยไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะทุกทุกท่านนะฮะสวัสดีนะครับ ดีเจไก่มาแล้วฮะกับการถ่ายทอดสดนะขณะนี้ผมอยู่ที่ วัดจระเข้ไร่ครับ พระนครศรีอยุธยา สายซิ่งทางเลนครับวันนี้สนุกสนานกันนะครับ สวัสดีและทักทายด้วยฮะสวัสดีและทักทายด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ฮะ ร่วมสนุกกันนะครับสำหรับวันนี้ฮะ เดินทางมาไลฟ์สดให้ชมกันครับเดินทางมาไลฟ์สดให้ชมกันนะ วันนี้มากันหลายซุ้มหลายค่ายครับมาครับลูกโค้ชมาแล้วครับ โค้ชชัยทุ่งมาแล้วครับโค้ชชัยทุ่งมาแล้วฮะ ไปครับโค้ชชัยทุ่งลุยแล้วครับลุยแล้วครับโค้ชชัยทุ่งลุยแล้ว นี่มันต้องแบบนี้ครับ สนามเถื่อนรออะไรครับ <laughs> สนามเถื่อนไม่ต้องรอกันนะสนามเถื่อนไม่ต้องรอกันครับ สนามเถื่อนไม่ต้องไม่ต้องรอกันครับลุยเลยครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมนะมาดูกันในนาครับในนาครับนี่ มาแล้วครับดูคู่นี้ครับดูคู่นี้ครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดีเจไก่ไลฟ์สดให้ชมกันครับวันนี้ อ่า เต็มข้อมาครับเต็มข้อมาครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายมาฮะใครเข้ามาแล้วทักทายมาครับ นี่รถเยอะไหมครับเยอะครับวันนี้รถมาเยอะเลยครับมาแล้วครับลุยกันแล้วครับ ร่วมสนุกกันครับ ไปครับนนทกรนะครับนนทกรมาครับ ช่างพงมาครับสุทินการไฟฟ้ามาครับ รถเยอะครับมาให้ไวฮะน้องแก้วมาไหม <laughs> เออ สวัสดีครับบอยครับพี่บอยครับ เพชรตีมิตรครับสวัสดีครับ พี่ปุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะฮะความมันในท้องทุ่งของเรานะครับกำลังเริ่มแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มแล้วครับ นี่ดูโค้ชชัยทุ่งครับโค้ชชัยทุ่งครับนี่ ลุงโค้ชครับลุงโค้ชครับมาซัดเต็มข้อครับลุงโค้ชวันนี้ครับ ไม่ยอมครับวันนี้ไม่ยอมครับลุงโค้ชไม่ยอมครับจัดเต็มมาครับ นี่ครับนนทกรมาครับเยซิ่งครับ ออสออสครับออสตกมันครับออสตกมันมาครับ โอ้วันนี้มากันหลายค่ายมากครับวันนี้มากันหลายค่ายครับ เริ่มแล้วนะครับความมันของเราเริ่มแล้วครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยฮะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ดูผู้คนมากมายครับนี่ให้ให้ดูนะครับ เต็มที่ครับเต็มที่ฮะ <laughs> ดูผู้คนมากมายครับ สนามแน่นเอียดครับดู นี่ครับดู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 นี่ครับ มากันเพียบครับวันนี้มากันเพียบเลยฮะ ใครมากันบ้างครับดูเอาครับ เยอะเลยครับเยอะเลยครับวันนี้เยอะมากครับรถเยอะจริงๆครับ รถเยอะมากครับดูฮะ ดูครับหลบกันอยู่ในทุ่งก็มีครับ นี่ครับ สายน้ำกินครับ คนโคกนะรถไถทองคำมาครับ สายน้ำกินมาครับ สาวดำซิ่งมาครับ เอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับความมันเริ่มแล้วครับ เอกเจริญมาครับเอกเจริญมาครับ เบียร์มาครับแบงค์มาครับ ความมันเริ่มแล้วครับมาดูคู่นี้ครับนี่คู่นี้มาดูซัดกันแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว เออไปแล้วครับไปแล้วครับมา มาครับ <laughs> ไปนวดไปครับ djkai <laughs> ไปดิ สวัสดีกับพี่เกียรติด้วยครับพี่เกียรติมาแล้วครับสวัสดีครับ โอ้เมื่อคืนเขาดูโคกันเต็มที่เลย <laughs> มีโคด้วย เอ่อย่านี่เตียนเร่งเลยครับมีโคครับ ไปครับไปครับมันครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นหนุ่มเบียร์หรือเปล่าฮะ อ้นซิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ นะความมันกำลังจะเริ่มครับความมันกำลังจะเริ่มฮะ นนทกรไปหรือเปล่าครับนนทกรไม่ไปครับนนทกรนะฮะจอดแล้วครับเหนื่อยครับ น้ำมันเตรียมมาน้อยหรือเปล่าครับนนทกรนะ เผาน้ำมันกันหน่อยครับเผาน้ำมันกันหน่อยครับ ฝั่งนู้นว่าไงครับนี่นะเบิ้ลแล้วครับเบิ้ลแล้วครับฝั่งนู้นนะ สนามย้ายไปตรงไหนครับก็เลยวัดเคไล่ขึ้นมาโอ้โหฝั่งนู้นมันครับนี่คุณผู้ชมมาแล้วครับ ซัดกันแล้วครับซัดกันแล้ว นะก็สนามเลยนะฮะที่จัดงานเมื่อคืนมาประมาณกิโลกว่าๆครับตรงเข้ามาเลยครับตรงเข้ามาเลยฮะ มาครับมันแล้วครับมันแล้วครับตอนนี้ รู้ทั่วไทย <laughs> ไปได้ทุกสถานที่ <laughs> สโลแกนโอ้โหโน่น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  ว่าเป็นไงเปาจ๋าหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์ อันนี้หนุ่มเบียร์ฮะหนุ่มเบียร์ครับเอกเจริญครับ กับนนทกรซัดกันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นคู่ๆไปครับให้ดูเป็นคู่ๆไปฮะใครจับคู่ซัดไปครับ อันนี้คุยกันนานหน่อยครับ ใครยังไม่ได้มามาเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้แชร์ก็แชร์ให้ด้วยครับ ไปครับไปครับไม่ไปไปก่อนแล้วครับ ผู้ชมครับด้านบนตั้งลำแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมากันนะเป็นทีมเลยครับข้างบนนะครับ เดี๋ยวด้านบนเขาจะมาฮะ แจมครับเพชรบุรี สนามตรงไหนนะก็สนามเนี่ยเอ่อเลยวัด เอ่อเข้ไร่นะฮะจระเข้ไร่มานิดเดียวครับเลยมาประมาณสักกิโลกว่าๆครับ มาดูครับตอนนี้ขึ้นไปตั้งลำข้างบนนะเป็นแถวเลยครับ เอาแล้วครับความบันเทิงมาแล้วครับคุณผู้ชมนะบันเทิงครับ สวัสดีฮะสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วย ความบันเทิงนะฮะ มาครับมาครับสองคันนี้มาแล้วครับ ใครไหนเอ่ยมามาคันเดียวครับ มันต้องมาทีหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มครับ เป็นฝูงได้ไหมนู่นครับสี่ลำนะฮะด้านบนนู่นครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ สี่ครับสี่ครับ โอ้ห้าครับห้าครับมาเต็มที่ครับมาเต็มที่ฮะ โอ้ดูดูดูก็ต้องแบบนี้ครับ เดี๋ยวจ่าฝูงมาครับจ่าฝูงมาครับ ว่า หาพวกก่อนนะเลี้ยวมาเดี๋ยวไปเจอ พวกเลี้ยวตัดหน้า นี่ครับความมันเริ่มแล้วนะครับ ไปครับไปครับ สวัสดีแล้วทักทายนะพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ฮะสวัสดีกับนภันอาซีด้วยนะครับนภันสุดหล่อครับ นี่ครับนภันนะวันนี้มาดูรถไถนากันครับ วันนี้มากันหลายค่ายครับวันนี้มากันหลายค่ายเลยฮะ มีขวัญใจช่างภาพไหมมีครับเดี๋ยวหาให้ครับ เดี๋ยวมองก่อนนะส่องก่อนนะครับ หาขวัญใจช่างภาพให้เขาครับ มีไหมเอ่ยขวัญใจช่างภาพครับ เดี๋ยวสักครู่หาให้ครับ สวัสดีครับพี่ป๊อปบางไทรครับไม่ได้เจอกันนานครับพี่ป๊อปครับ มาทักทายกันด้วยฮะ มาดูครับฝั่งนู้นรอกันแล้วครับ โน่นโน่นไปครับรอกันแล้วฮะ มันสนุกนะครับพวกเราก็ได้สนุกกันนะฮะในนาครับ เอาครับคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับ เบิ้ลแล้วครับเบิ้ลแล้วครับเบิ้ลแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับออกมาคันเดียวครับคันเดียวครับอ่าไม่มีเพื่อนครับอ่านไปไม่มีเพื่อนนะกลับไป <laughs> กลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่หลอกกันนี่หว่าเออ ตรงไหนก็เลยวัดจระเข้ไล่มานิดเดียวครับเลยวัดจระเข้ไล่มานิดเดียวครับ นี่ครับมาดูสามสามคันนู้นครับ รอแล้วครับรอครับรอเหยื่อครับรอเหยื่อครับ แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับมาน่ารักจริงๆนะฮะนวพลครับ มาดูครับ สี่ลำครับสี่ลำครับมาครับมาครับคุณผู้ชมครับมาครับออกมาสามครับออกมาสามครับ มาครับมาดูครับเบรกไปแล้วหนึ่งครับเบรกไปแล้วหนึ่งเลี้ยวกลับไปแล้วครับ แหมว่าจะลองกันสักหน่อยอ้าวคันนี้ ว่า เลี้ยวกลับครับเลี้ยวกลับครับมาคันเดียวเลยครับทีนี้ อุตส่าห์ล่อให้ตามกันมาครับไม่ตามครับ ไปก็ได้ครับออดออดครับออดออดครับ คือคันไหนแรงเนี่ยเขาก็อยากจะลองอยากจะลองนะครับอยากจะลองกัน เอาครับไปครับขึ้นไปหลายลำแล้วครับตอนนี้ครับ รถเยอะครับรถเยอะมากครับ เห็นในนานะครับก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแล้วครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบแล้วครับ เนี่ยครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบแล้วนะจอดข้างๆอีกเพียบเลยครับ จอดข้างๆอีกเพียบเลยครับ แล้วก็ทยอยมาอีกครับ มาครับสองลำมาครับ นี่ครับซัดกันมาแล้วครับซัดกันมาแล้วครับเต็มที่ครับพี่ครับเต็มที่ครับไม่ต้องรอกันครับมา เบรกแล้วครับเบรกแล้ว ลุงโค้ดกลับเข้าไปแล้วครับลุงโค้ดกลับไปแล้วครับ เดี๋ยว อาบน้ำอาบท่าลงมาใหม่ครับ เจ๊ เจ๊เปิดประตูไว้ มาครับฝั่งนู้นไปรอกันแล้วนะครับเปิดเลย ให้สุดให้สุด เอาละครับฝั่งข้างบนนะครับไปตั้งลำอีกแล้วครับ สักครู่นะครับ รอเพื่อนก่อนนะรอเหยื่อก่อนนะ เขาก็มีเชิงนะฮะเขาเขาเรียกว่าเล่นชั้นเชิงกันอยู่ครับ รออู่ จะเก็บลำไหนดีจะเก็บลำไหนดี <laughs> หมาครับนะคู่นี้ออกมาแล้วครับมาดูฮะ มาลองกันหน่อยลองกันหน่อยครับมาครับมาฮะ คุณผู้ชมครับนี่คือความบันเทิงในท้องทุ่งครับ มาครับ โอ้ใครเป็นจ่าฝูงมาครับ โอ้แรงจริงครับ พี่ไก่ครับอันนี้พี่ไก่มาครับพี่ไก่ สกัดเจ๊หญิงครับสกัดเจ๊หญิงมา แรงๆทั้งนั้นครับต้องบอกว่าที่มานี่แรงๆกันทั้งนั้นเลยครับ มั่นใจครับมาลุยสนามเถื่อนนี่ต่างคนต่างมั่นใจครับ มาครับมาดูนะฮะ นนทกรครับนนทกรนะ ความมันใช่ครับไพลีฮะ ช่างเจมส์หมู่ห้ามาไหมเจมมาครับเจมมาฮะ นี่ครับลงมาใหม่ครับไปครับไป ไปครับไปครับไปครับ ตั้งลำอีกแล้วครับสามลำนู้นตั้งลำแล้วครับ รอเหยื่อครับ ใครจะเข้ามาอีกนะเดี๋ยวก็ดุมาแล้วครับไม่รอครับ มาครับมาฮะ แชร์ให้แล้วด้วยครับขอบคุณมากๆครับมาครับสองสองลำนี้มาครับซัดกันมาเต็มที่ครับ เอาครับเบียดกันมาครับใครใครขึ้นนะขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นครับขึ้นแล้วว้า ใช้ได้ครับหัวใจครับหัวใจครับ แรงครับมาตัวนี้แรงครับตัวนี้แรงครับเนี่ย ใครครับเนี่ยแรงนะเห็นหลายรอบแล้วนะ แรงครับตัวนี้แรงครับ นี่ครับความสนุกสนานในท้องทุ่งครับคุณผู้ชมฮะ djkaiไลฟ์สดให้ชมกันนะครับวันนี้เดินทางมาจากจังหวัด SuphanBuri ฮะมาที่พระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ โอ้ไปแล้วครับ ข้างล่างเริ่มปิ้งไก่กันอีกแล้วฮะ เอาละครับคุณผู้ชมแล้วตั้งลำนะครับ โอ้โหเป็นแถวครับรอบนี้บันเทิงครับ ช่างแขกไปหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่ไม่ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบนะ ตัวลายๆครับขอบคุณมากๆครับมาครับมาฮะ ดูซิโอ้โหมาหลายลำครับคุณผู้ชมครับมันต้องออกมาแบบนี้ครับสาใจแบบนี้โอ้เต็มพื้นนาเลยครับเต็มพื้นนาเลยครับหลบหน่อยนี่มันต้องแบบนี้ครับแบบนี้ฮะ สุดครับสุดฮะสุดฮะ โอ้ ไปครับไปครับ เอาครับเจ้าหน้าที่ <laughs> เจ้าหน้าที่มาครับ <laughs> มาครับมาครับ เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ <laughs> แป๊บเดียวเองครับ คือจราจรเนี่ยผมผมกะตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ ก็คือรถต้องจอดฝั่งเดียวกันหมดเลยฮะฝั่งเดียวกันหมดนะครับ ถ้าไม่จอดฝั่งเดียวกันก็ <laughs> ฮะ ก็น่าจะให้ขยับอะครับให้ขยับนะเพราะว่า จราจรมันติดไงแป๊บเดียวแหละอย่างที่บอกแหละครับ แม่นนะ <laughs> เพราะว่าผมดูแล้วนะจราจรมันถ้ามันติดขัดนะขับรถลำบากนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมา ประมาณนี้ครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาครับ แม่เสียงเพราะจังเลย เสียงเพราะจังเลย <laughs> เสียงอะไรครับคุณผู้ชมเสียงอะไรได้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ตัวใครตัวมันแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันแล้ว นี่ครับมาครับไหนนายังมันกันอยู่ครับไม่รู้ว่าด้านบนเขาหนาวหนาวร้อนๆอะไรกันหรือเปล่าครับว้าวเน่โอ้โหตัดเต็มข้อครับ สุดยอดครับสุดยอดนะ มาแล้วครับเจ้าหน้าที่มาแล้วครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไปครับไปฮะ คือถ้าเกิดว่าขวางการจราจรนะฮะ ไม่ได้ครับขวางจราจรไม่ได้ครับ คือถ้าจอดต้องจอดฝั่งเดียว <laughs> เอาไงครับเอาไงครับ เอายังไงดี เอฟ ซี บุญรวมรุ่งเรืองครับ นี่ฮะเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าเขาจะจัดการอย่างไรครับ ข้างบนก็สบายครับ แต่ใครที่จอดฝั่งนี้ก็หนาวๆร้อนๆครับคุณผู้ชมครับสงสัยนะฮะ เขาจะให้ขยับรถหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะตัดการไลฟ์สดก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ตัดการไลฟ์สดก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว